พี่ครับสวัสดีครับเรื่องที่นะครับเอาเป็นว่านะครับนะมันยังไม่จบง่ายๆนะครับนะ อ่าเอาเป็นว่าสิ่งที่ผมจะพูดตรงนี้ไปเพียงแค่เรื่องอ่า นิทานแล้วกันนิทานนะพี่ครับนิทานแล้วกันเรื่องที่เนี่ยนะครับมันยังไม่จบนะ คือพูดง่ายคือแม่เจ้าเนี่ยแม่เจ้าในนิทานเรื่องนี้คือพยายามที่จะให้ผู้ใหญ่ใจดีคนนี้ ซื้อที่ได้บีบที่ได้ต้องอ่านที่แปลงนี้ให้ได้ เพราะว่าที่ตรงนี้มันสวยสิครับด้านหลังเป็นเขาด้านหน้าเป็นเขาทุ่งนา ซึ่งติดถนนซึ่งมันเป็นวิวที่สวยมากสิครับที่ตรงนี้สวยมากนะครับนะ นะครับที่แปลงนี้มันสวยมากนะครับนะ นะครับสวยจริงๆนะครับจนที่จะให้ผู้ใหญ่ใจดีคนนี้ซื้อให้ได้ นะครับ เอฟ ซี ครับ เดี๋ยวเราไปฟังบางช่วงบางตอนของช่อง สิบ จี ครับขออนุญาตช่อง สิบ จี ด้วยครับเดี๋ยวฟังให้จบ เอฟ ซี ครับเพราะว่าทำไมผมถึงขยี้เรื่องนี้เพราะว่า มันมีการว่าผมทำคอนเทนต์ซึ่ง มันไม่ใช่ไงครับ เอฟ ซี ครับมันไม่ใช่เพราะช่วงนั้นนะผมอยู่ในพื้นที่ แล้วผมตามเรื่องนี้สุดๆแล้วตามคนเดียว ทำคนเดียว วิ่งเรื่องนี้คนเดียว นะครับ ได้นำหลักฐานทุกอย่างอะไรหลักฐานที่เรา หลักฐานอะไรที่เรา เราให้ทนายได้เราให้ทนาย ทุกอย่างเราวิ่งหาคนเดียวสืบเสาะหาหาข้อมูลอยู่คนเดียวในช่วงนั้น แต่เราก็มาถูกโจมตีว่าเราทำคอนเทนต์โดยฝั่งเดียวกันเอง มันก็เลยทำให้ผมมาท้อชะงักไปแล้วก็เหนื่อย คือเราเราวิ่งทุกอย่างเราเราทำทุกอย่างโดยค่าค่าใช้จ่ายของเราเองในช่วงนั้น นะครับค่าน้ำมันค่าน้ำมันค่าข้าวค่าข้าววิ่งไปนู่นกับทนายวิ่งไปนี่กับทนาย วิ่งไปขอนแก่นวิ่งไปนู่นไปนี่คือมันมันมันทำให้เราเนี่ยรู้สึกว่าเฮ้ยเฮ้ยเราทำมานี่คือทำไมต้องมาซ้ำเติมเราวะอะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นนะครับวันนี้นะครับนะสิ่งที่ผมผมยังยืนยันคำเดิมว่า เรื่องที่เนี่ยมีการซื้อขายจริงนะครับเดี๋ยวไปฟังไปฟังแป๊บนึงนะ
มีการเอ่ยขึ้นมาอีก บอกว่าเนี่ยหนูจะถมที่ตรงนี้ใช้เงินตรงนั้นใช้เงินเท่านั้นอะไรอย่างนี้ จะว่าไม่รู้จะพอหรือเปล่าอะไรหรือเปล่าแล้วพี่ว่าไง
คือมันพยายามที่จะ พูดโน้มน้าวให้ผู้ใหญ่ที่ดีทำโครงการนี้ให้สำเร็จ นะครับ มันมันอยากได้มันอยากอยากให้ผู้ใหญ่ใจดีเนี้ย ถมดินปลูกบ้านตรงเนี้ย เพื่อที่จะเอาเงินน่ะมาถมที่แล้วนางก็จะกินข้าวหัวคิวนะฟังนะอันนี้เรื่องสมมตินะ นิทานเรื่องนี้นะใครเข้าพิมพ์ชื่อคนสั่งผมรับผิดชอบนะครับไม่รับผิดชอบนะครับไม่ขอรับผิดชอบนะครับ เสียงที่เอาเปิดนี่เป็นเสียงจากอัจฉริยนิยายนะครับพี่ครับนะ นางก็จะกินข้าวหัวคิว เอฟ ซี ลองคิดดูว่าการถมดินแปลงเนี้ย มันต้องใช้อยู่ประมาณร้อยคันสองร้อยคันอยู่หรือเปล่า นะครับดินน่ะนะครับเที่ยวกี่ร้อย ลองคิดดูว่าถ้านางกินข้าวคิวคันละห้าสิบบาทอ่ะ สองร้อยคันเป็นเงินเท่าไหร่ สามร้อยคันเป็นเงินเท่าไหร่สี่ร้อยคันเป็นเงินเท่าไหร่ ถูกต้องไหมครับ แล้วก็นางพยายามที่จะให้เนี่ย ผู้ใหญ่ใจดีเนี่ยมาซื้อที่ปลูกบ้านตรงนี้แล้วให้นางดูแล ให้นางดูแล แล้วถ้าอนาคตมีปัญหากันนางก็จะฮุบครับ นางก็จะฮุบบ้านหลังนี้ นะครับ นางก็จะฮุบบ้านหลังนี้ เห็นไหมครับ เห็นหรือยังครับ ทุกท่าน มันเป็นอย่างนั้นจริง นะครับ มันพยายามพูดหวาดหวาดล้อมให้ ป้ารอเรือกับพี่คนนี้นะครับ ซื้อแปลงนี้แล้วทำโครงการนี้ แต่เขาไม่ทำครับสิ
ใช่ไหม
นางก็เลยไม่พอใจครับ
อืม
ไอ้ทางพี่คนพี่คนนั้นเขาบอกว่า
ครับ
คือก็ลองปรึกษาคุณเสือเขาดู
อืม
ใช่ป่ะเพราะว่าตอนนี้เราก็มีกันอยู่แค่สามคนพี่น้อง
อืม
นี่จำคำพูดนี้นะ
อืม
ปรึกษาก็สามคนสามคน คือปรึกษาคุณเสือดู เพราะคุณเสือปฏิเสธไปแล้วไง
อืม
อ๋อ
พี่เขาไปเสร็จไปแล้วไงครับสิครับ เพราะมันใช้ทุนเยอะ ในการถมดินเนี่ยมันใช้ทุนเยอะและดินเนี่ย แล้วช่วงนั้นน่ะมันมีการที่ผมน่ะเล่นเรื่องนี้อยู่ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ เขาก็เลยไม่กล้าเสี่ยง เพราะผมร้องเรียนนางอยู่ ผู้ใหญ่ใจดีก็เลยกลัวหรือเปล่าอันนี้ผมไม่รู้นะครับ ถ้าถ้ามันเป็นช่วงเดียวกันน่ะ อันนี้จริงไม่จริงเราไม่รู้ ถ้ามันเป็นช่วงกันคือเขารู้ว่าผมมาเล่นเรื่องนี้อยู่ร้องเรียนเรื่องนี้อยู่ใครคนซื้อขายที่มันผิดไงครับ เราเป็นคนนอกไปซื้อที่ตรงนั้นไม่ได้ อย่างผมอยู่ดีไปซื้อที่ในหมู่บ้านสี่กออย่างเงี้ย จบเลยครับ จบเลยครับ ที่แปลงนี้มันต้องสืบทอดมรดกให้กับลูกกับหลาน สายเลือดเดียวกัน พี่น้อง เท่านั้น อย่าอยู่ดีๆเราคนอื่นไปอยู่ปุ๊บเรียบร้อยครับ ถ้าผมร้องเรียนมาจบครับ ถูกต้องไหมครับ เขาก็เลยไม่เอากัน มันมีประเด็นเท่านั้น
อ๋อ ฮะ
เพราะคุณเสือปฏิเสธไปแล้วไง
อืม
อืมครับ
นั่นแหละ พอเข้าไปพอกลับไปถึงบ้านเนี่ยคือเหตุการณ์ในบ้านน่ะนะคือมันเป็นเหตุการณ์อะไรยังไงเนี่ยจนทำให้เราโมโหอ่ะ เราถึงต้องมาสบถด่าไง
อืม
อืม
นะอันนี้คือจะเป็น อี พี พรุ่งนี้ ว่าเหตุการณ์ใน
อืม
แม่
บ้านมันคืออะไร
อืม
พรุ่งนี้สองชั่วโมงจะจบเลย
เหตุการณ์ในบ้าน
สองชั่วโมงจะจบ
คือเหตุการณ์
อืม
ไม่เกลี้ยงเลย
ในบ้านมันคืออะไรเหตุการณ์ในบ้านมันคืออะไร ทำไมถึงไม่กล้าเปิดกล้อง
อืมอืม
ใช่ป่ะ
อืม
อืม
เพราะว่าบางคนบางคนมาถามว่าเอ้ยคนนู้นมีกล้องมีคลิปมีเสียงอะไรอย่างนู้นคือเปิดกล้องอย่างเดียวจบ
จบ จบครับ
คือจะได้เห็นว่าใครอยู่ตรงไหนอะไรยังไง
จบครับ
ใครมีการพูดคุยกันตรงไหนอะไรยังไง
อืม
มันจะได้เห็นเหตุการณ์ไง
อืม
เออ นั่นแหละพอหลังจากนั้นมาก็คือไอ้สิ่งต่างๆนานามาเนี่ยจนเราก็เอาไปขึ้นมาพูดช่องสิบจีเนี่ยแล้วเอาไปแก้กันเนี่ยทำไมแก้กระดุมเม็ดแรกผิดอ่ะ
อืม
ใช่ไหมกระดุมเม็ดแรกก็คือเรื่องการลงไปดูที่ตั้งแต่นั้นมาคือผิดมาตลอด บิดมาตลอดบิดมาจนจนตอนหลังเนี่ยจนมามาเป็นประเด็นที่ว่ามาทำให้คุณร้อนเนี่ย เดือดร้อนอ่ะคือคุณร้อนเขาไม่เกี่ยวอะไร
อืม
อืม
ใช่ป่ะจนมาขุดจนมามันเนี่ยไปขุดคุณรอนเมื่ออดีตนู่นนี่นั่นมาวิจารณ์มาวิเคราะห์
นั่นนะครับมันดึงเขาไปมั่วตัวหมดนะครับดึงไม่ว่าสิครับไปไปใส่ร้ายไป พูดบิดไปบิดเรื่องว่า ป้ารอเรือคนเนี้ยนะครับอย่างงู้นอย่างนี้มันมันมันไม่ใช่ไงสิ ไปยุ่งเรื่องครอบครัวเขาอะไรเงี้ยมันไม่ใช่มันมันมันคนละประเด็นกันมันทำให้ ผู้ใหญ่ใจดีถอยนะครับพี่ครับนะ
มาทำให้พวกเราเหมือนเป็นชู้กันไปแล้วอ่ะ
อ๋อไปบิดไง ไปบิดว่าอ่าลุงเสือเนี่ยชอบผู้หญิงคนนี้มันมันไปบิดอย่างนั้นไง โดยใครบิดรู้ไหมครับ ก็อีป้าฝรั่งเศสนะครับบิด บิดครับบิดว่า ทั้งอีป้าฝรั่งเศสทั้งอีแม่เจ้าเนี่ยครับบิดครับ นะครับบิดว่าพี่เสือกับผู้หญิงคนนี้ผู้ใหญ่ใจดีคนนี้ เป็นชู้กันเป็นอะไรกันเป็นกิ๊กกันเป็นอะไรกันคือบิดไปเรื่อยเปื่อย ในช่วงนั้นนะพี่ครับนะที่จะถ้าถ้าใครจำได้ นี่ครับเป็นน้ำเสียงจากผู้ใหญ่ใจดีครับนะ นะครับผู้ใหญ่ใจดีที่ถอนตัวออกไปหลายคนก็คงจะฟังนะ
อืม
จากเป็นผู้ใหญ่ใจดีเป็นชู้กันไปเฉยเลย
อืม
อีเรื่องชู้สาวก็มาใช่อะไรกันอย่างงู้นอย่างนี้หึงหวงกันมาแล้วทั้งๆที่ว่า
อืม
เมื่อก่อนเนี่ยดีๆกันอยู่เนี่ยมันไม่ได้มีเหตุการณ์แบบนี้เลย
อืม
ไม่ได้พูดถึงเลย
ไม่ได้มีเหตุการณ์แบบนี้เลย
อืม
ทำไมถึงบิดบิดกันไปขนาดนี้
นี่ครับความจริงครับ
ว่ามีคลิปทรงมีคลิปเสียงไปขุดเอาคนที่บุคคลที่สามที่สี่มานู่นนี่นั่น
อืม นี่นะครับ เอฟ ซี ฟังนะครับนี่นะครับเนี่ยนี่ครับ ตาสว่างกันยังครับ เอฟ ซี ครับ แม่แม่ครับพลังรักทรัพย์พวกคุณตาสว่างกันได้แล้ว ถอยได้ถอยมาครับผู้ใหญ่ใจดีหลายคนถอยแล้วเนี่ยได้ยินจากปากผู้ใหญ่ใจดีคนหนึ่งเนี่ย พี่คนนี้เคยช่วยเหลือแล้วก็อย่างงู้นอย่างนี้เคยเคยเคย เคยเมตตาพูดง่ายคือเคยเมตตาเคยเมตตาอีสำลีเนี่ย วันนี้เขาออกมาพูดเนี่ยพวกคุณตาสว่างกันได้แล้วนะครับ ตาสว่างกันได้แล้วนะครับอย่ากินหญ้าครับเลิกกินหญ้าได้แล้วครับนะ เลิกกินอาหารเม็ดได้แล้วครับ ข้าวมีให้กินกินข้าวครับทุกท่านนะครับโอเคนะครับ